คุณจะเห็นแก่ลูกของเรา ยกโทษให้ผมสักครั้งไม่ได้เหรอไอราดา
ไม่ใช่ลูกของเรา เขาเป็นลูกของฉันคนเดียว
มันเป็นไปไม่ได้หรอกนะ ที่คุณจะผลิตเด็กคนหนึ่งออกมาได้เพียงลำพังคนเดียวนะ ผมขอร้อง ให้โอกาสผมได้แก้ตัวเป็นครั้งสุดท้ายได้ไหม นะครับคนดี เด็กก็ต้องการพ่อเหมือนกันนะไอ
เด็กที่เกิดจากความไม่ต้องการ และความเครียดแค้นชิงชังของคนเป็นพ่อ ฉันไม่ต้องการที่จะเก็บเขาไว้ให้เป็นหนามทิ่มแทงหัวใจแล้วค่ะ ทุกครั้งที่ต้องทนมองหน้าเขา และคิดว่าเขาเป็นตัวแทนของคุณแค่นั้นฉันก็ไม่ต้องการเขาแล้ว ขอโทษนะลูกจ๋าที่แม่จำเป็นต้องพูดแบบนี้ ก็เพื่อต้องการให้พ่อของหนูออกไปให้พ้นจากชีวิตของแม่ อย่าโกรธแม่นะจ๊ะ คำพูดของเธอได้สร้างความบาดลึกให้เซกิอย่างเจ็บปวด ร่างเซกิผงะถอยหลังจนแทบทรงตัวไม่อยู่ สิ่งที่เขากลัวว่าเธอกำลังจะทำ เธอกำลังจะเอาลูกของเขาออกอย่างนั้นหรือ ชายหนุ่มเดินเข้ามาใกล้ จับมือของเธอไว้